สวัสดีครับ ผมไกด์โอบี้มุกสันดีบุคคำ วันนี้ก็สบายๆนะครับสิ่งสิ่งที่ผมอยากจะมาถ่ายทอดให้ฟังในวันนี้นั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความประทับใจที่ยากจะลืมเลือนครับ ความประทับใจเหล่านี้มันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ในหมู่ของนักท่องเที่ยวที่เราให้บริการเขาครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเรื่องต่างๆที่อยากจะมา แชร์แบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกเลยก็เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อช่วงประมาณสองเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ ประมาณช่วงกรกฎาคมก็ได้มี โอกาส ได้รับทัวร์ครับผม ซึ่งเป็นทัวร์ในโครงการ Stay with me Free City Tour ที่ขอนแก่นนี่เองนะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการโดยบริษัทไทยดรีมทัวร์ร่วมกับทททครับจะบอกไปว่าความประทับใจเนี่ย ก่อนอื่นแล้วเราจะประทับใจใคร เราต้องเริ่มจากใจตัวเองเนาะ ซึ่งใจตัวเองในที่นี้ก็คือเราอยากจะให้นักท่องเที่ยวนั้นประสบกับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ได้รับประสบการณ์การดูแลที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำทุกอย่างไป ด้วยด้วยใจที่หวังว่าเขาน่าจะ มีประสบการณ์ที่ราบรื่น เรื่องที่ว่านี้ก็เกิดขึ้น เรื่องหนึ่งตอนที่ตอนที่ผมได้พาคณะนักท่องเที่ยวนั้นไป ชมยังสถานีรถไฟนครขอนแก่น ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ได้ปรับปรุงและรีโนเวทใหม่นะครับ เรียกว่าทันสมัยมาก เพียงแต่ว่า แขกที่ไปกับโครงการของเราเนี่ยจะได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้เข้าไปชมในห้องบังคับการหรือห้องควบคุมการเดินรถ ซึ่งจะบอกว่าของสถานีที่ขอนแก่นเนี่ย เป็นสถานีที่ทันสมัยมากครับ เรียกว่าทันสมัย ยิ่งกว่าที่กรุงเทพอีกครับ เพราะว่าใหม่กว่านะครับ จอนี่จะเป็นจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่คล้ายๆกับในตลาดหุ้นเลย พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยอธิบายการเดินรถ การแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ หากมีการการติดขัดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น ซึ่งตรงเนี้ย ต้องบอกเลยครับว่าโดยตัวของ เส้นทาง route เนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้าง rare อยู่แล้วนะครับหายากมากที่คุณจะได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศห้อง Control Room ในสถานีรถไฟนะครับ แต่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมทำ อันนั้นก็คือ ผมก็ตามเข้าไปทีหลัง แล้วแขกเดินเข้าไปก่อน ปรากฏว่าตอนที่แขกเข้าไปแล้วผมก็ อยากจะให้เขากลับออกมาแล้วสามารถเดินต่อได้เลย เพราะว่าเข้าไปในห้องนั้นต้องถอดรองเท้าฮะ ผมก็เลยได้แนวคิดว่าเอ้ย จริงๆแล้วเพื่อความรวดเร็วเนี่ย ผมก็ได้จำได้ว่าชาวญี่ปุ่นเขาก็จะมีธรรมเนียมอันหนึ่งก็คือเขาจะกลับเอากับรองเท้าหันหน้าออก ไว้เลยตอนที่ เวลาเขากลับออกมาแล้วเขาจะได้สวมรองเท้าและเดินออกไปได้อย่างรวดเร็วซึ่งก็แน่นอนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเสริมประสิทธิภาพในแง่ของการทำงานและการประหยัดเวลา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำอะไรให้รวดเร็วมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแต่ผมก็คิดแค่นั้นครับเพื่อความสะดวก ผมก็เลยไปนั่งกลับรองเท้าทีละอันฮะ <laughs> มีมีประมาณทั้งหมดเจ็ดคนผมก็ไปกลับเจ็ดคู่ปึ๊บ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  เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยก็ลูกค้าก็ออกมาไปทัวร์กันต่อจนเสร็จจบทัวร์มา จนกระทั่งจบทัวร์ผมก็ได้รับ feedback ที่ลูกค้าฝากบอกมาถามมาว่า เฮ้ยใครเป็นคนกลับรองเท้าให้เขาเนี่ย เขาแบบว่าโหมีมีบริการอย่างนี้ให้ด้วยเหรอ แบบประทับใจมากเพราะว่ารองเท้าก็อย่างว่านะครับเราก็ค่อนข้างจะถือว่ามันไปมาทุกที่อาจจะสกปรกแต่ทีนี้เขาก็เลยเกิดความประทับใจว่าเออเราไม่ได้ถืออะไรเลยแต่กลับอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้กับเขาด้วย เขาก็เลยเอามาคอมเมนต์ให้กับทางบริษัท ฟังซึ่งทางรุ่นพี่ ก็ได้เอามาถ่ายทอดให้ฟังอีกทีว่าแขกประทับใจตรงนี้มากซึ่ง เราก็ฟังแล้วก็ก็ก็แอบดีใจนะครับว่าเออเขาเขารู้สึกว่าเขา happy และเขาประทับใจที่ได้รับการดูแลอย่างดีตรงเนี้ย เขาเขาก็จะไปบอกต่อแล้วก็เป็นผลดีกับตัวบริษัทรวมถึงก็ เราเองด้วยที่บริษัทก็จะเห็นว่าเออเราทำงานเต็มที่และและและทำงานที่สำคัญทำด้วยใจนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อันนึง ส่วน เรื่องราวอันที่สอง ที่ผมอยากจะถ่ายทอดอันนี้ก็ย้อนกลับไปประมาณปีที่แล้วนั่นเองครับ ช่วงนั้นยังเป็นช่วง เรียกว่าช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า นะฮะก็มีนักท่องเที่ยว สองคน เขามีความกังวลเป็นอย่างมาก ในการที่จะ เก็บสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบอันซีน ของ เชียงใหม่ของทางภาคเหนือเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งซึ่งเขาเรียกกันว่าน้ำตก sticky water เออ sticky waterfall เลยครับหรือน้ำตกน้ำตกเหนียวๆคือลักษณะพื้นที่มันจะเป็นพื้นที่แบบเหนียวๆหินเป็นหินปูนฮะซึ่งเกิดจากการก่อตัวของ แร่ธาตุนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นหน้าผาและมีสายน้ำไหลผ่านซึ่งเป็นน้ำจากใต้ดินเป็นที่ท่องเที่ยวที่ฮิตมากสำหรับชาวตะวันตก ครับเพราะเขาจะ Amazing แปลกใจมากที่ เดินขึ้นน้ำตกได้โดยไม่ต้องเกาะอะไรเลยคือเกาะน้อยมากครับผมมีเชือก safety อ่าแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่า เขา request มา จะทำยังไงดีอยากไปที่นี่แต่ว่ามี flight ตอนบ่าย นะมีมีมี flight ตอนประมาณอ่า ห้าโมงเย็น และทริปเนี้ยมันเป็นทริปที่ใช้เวลาทั้งวัน ผมก็เลย ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ จะไปถึงนักท่องเที่ยวปุ๊บเขาก็ออกออกมาที่โรงแรมที่ล็อบบี้แล้วบอกผมด้วยว่าเออเรามีความต้องการที่จะไปเก็บสถานที่แห่งนี้มากๆเลย แต่ว่าเรามีความกังวลว่าจะทำยังไงดีเพราะ เราไม่สามารถจ้างรถอะไรแล้วไปที่สนามบินได้ทัน ผมบอกคำเดียวครับผมบอกว่า that's why I am here แปลว่า นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้เพื่อแก้ปัญหาให้เขา ซึ่ง เขาก็ยังดูท่าทีไม่ออกนะครับแต่ปรากฏว่าผมก็พาเขาไปยังสถานที่ที่ห่างจากตัวเมืองไปหลายชั่วโมงอยู่ ครับแล้วก็ไปเก็บสถานที่ที่เขาอยากไปถ่ายรูปในน้ำตก ที่เป็นแลนด์มาร์คที่เขาอยากจะเห็น ไปว่ายน้ำเล่นน้ำ ถ่ายรูปคู่ให้เขาซึ่งก็ออกมาสวยงามมากและที่สำคัญการจัดการเวลาประสบการณ์จากการใช้ เส้นทางต่างๆทำให้เราสามารถขับรถพาเขากลับไปส่งที่สนามบินได้ แบบ เรียกว่าทันขึ้นเครื่องสบายๆภายในเวลาครึ่งชั่วโมง ผลตอบรับก็คือ เขาก็กลับมา คอมเมนต์ในเพจของบริษัทบอกว่า มันเป็นทริปที่อัศจรรย์มาก ไม่ไม่คิดว่า ทางบริษัท ต้นสังกัด ของผมในตอนนั้นจะสามารถจัดให้ได้เพราะว่ามันเป็นทริปที่ค่อนข้างไกลแต่ โอบี้ไกด์โอบี้ก็ ช่วยจัดการให้เราได้และยังมีเวลาเหลือที่จะพักผ่อนใน สนามบินก่อนที่จะขึ้นเครื่องเป็นเวลาถึงครึ่งชั่วโมงตรงนี้ครับเขาก็คอมเมนต์มาพร้อมให้เรทคะแนนถึงห้าคะแนนนะครับซึ่งเราก็แอบดีใจเล็กๆครับแต่สุดท้ายแล้ว มันก็คือความภูมิใจที่เราได้ใช้ทักษะประสบการณ์ต่างๆที่เราสั่งสมมาในการที่จะพาเขาไปยังที่ที่เขาอยากไปและพาเขากลับไปยังสนามบินและขึ้นเครื่องได้ตามเวลาเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวในจุดอื่นของเมืองไทยและสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความทรงจำที่เขาประทับใจและยากที่จะลืมเลือน